วันนี้วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยออกรางวัลนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวันหวยออก แต่จริงๆแล้วมันมีทางเลือกอื่นในการลุ้นด้วยและได้ออมเงิน ใน Forbes Thailand Magazine ได้มีการนำเสนอสรุปมาให้นะครับ เปรียบเทียบ4สลากออมทรัพย์ ของออมสินแล้วก็ของทาง
ธอส
ธอส.เนี่ยครับ นี่ของออมสินก็มีสลากดิจิตอล1ปีสลากดิจิตอล2ปีของธอส.ก็มีชุดนาคราชชุดเกรดดาว plus นะฮะ นี่แบบที่ไม่เกิน 5,000 บาทต่อหน่วยนะทั้งหมดนี้ฮะ ก็จะมี ได้ลุ้นรางวัลที่1แตกต่างกันออกไปมีรางวัลพิเศษด้วยนะ เนี่ยอย่างเช่นสลากดิจิตอล1ปีของออมสินเนี่ยมีรางวัลพิเศษ111ล้านบาทอ่ะ
อืม
งวดเดียว16พฤษภาคมนะ
ค่ะ
อันนี้คือได้ลุ้นด้วยและได้ออมเงินด้วย
ค่ะ
คือเงินไม่ได้ตกน้ำไหลไฟไหม้ไปไหน
ไม่ได้รอกินดอกอย่างเดียว
ได้ลุ้น ระหว่างนั้นก็ลุ้นด้วยแล้วเป็นการฝากเงินออมเงินไง
ค่ะ
ไม่เหมือนลอตเตอรี่ไม่ถูกแล้วก็กลายเป็นเศษกระดาษ
หายวับไปเลย
นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆนะก็เป๋าตังเถอะครับ
เออในราคาที่เป็นธรรม
สามารถซื้อผ่านแอปเป๋าตังได้ครับ
ค่ะ
วิธีการเข้าไปซื้อก็ง่ายๆท่านผู้ชมก็คงทราบดีอยู่แล้ว ที่พูดเรื่องนี้เพราะอะไรครับงวดนี้เนี่ย สลากที่ขายผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย24ล้านใบ นะฮะ แต่ในขณะเดียวกัน ปัจจุบันนี้ก็กลับมาแล้วก็คือ หวยแพลตฟอร์ม
อืม
เอาสลากมาจากไหนไม่รู้ไปกว้านซื้อมาจากในตลาดซึ่ง
ค่ะ
เป็นตลาดที่ ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย
ค่ะ
นะคือใช้อำนาจเงินไปกว้านซื้อมาขายต่อนะ ลอตเตอรี่พลัส แพลตฟอร์มที่ตอนนี้ นะถือได้ว่าดังที่สุด
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เท่ากับว่าแข่งกันกับเป๋าตังอยู่ในโลกออนไลน์ฮะ
อืม
แล้วลอตเตอรี่พลัสแข่งเนี่ยทำไมเขาแข่งได้ล่ะ นะก็เพราะว่าเขาใช้กลวิธีการตลาด เอาคลิปคนที่ถูกรางวัลเอาเงินไปให้เอาอินฟูเอาคนดังเอานักร้องเอาดารามาช่วยโปรโมทนะ แล้วก็มีการโฆษณาไง ทั้งที่ตามกฎหมายเดี๋ยวคนที่โฆษณาได้คนเดียวก็คือกองสลาก แต่ต้องเป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อประโยชน์สาธารณะไม่ใช่กระตุ้นให้คนมาเล่นหวย
ค่ะ
แต่ของเอกชนเนี่ยกระตุ้นเลยอะ
อืม
นะเพราะว่าเป็นการ เอาภาพลักษณ์นะโลโก้ต่างๆนานาไปที่นั่นที่นี่
ค่ะ
นะฮะ แล้วเมื่อวานนี้ยังมีการประกาศว่าสลากเข้าแต่ละรอบแต่ละรอบเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไง
อา
เพื่อกระตุ้นให้คนเนี่ยไปซื้อ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวท็อปนิวเนี่ยสอบถามไปที่ DSI เนี่ยให้ความเห็นฮะว่าน่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย ไอ้ที่ซื้อขายกันในลอตเตอรี่พลัสเนี่ย
อา
น่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายฮะ เพราะว่าดูพฤติการแล้วเนี่ย ขายอ้างว่าลอตเตอรี่80 บาท แต่
บวก
จะต้องจ่ายค่าเก็บสลากด้วยเหมือนค่าตู้เซฟ
อืม ค่ะ
25 บาทต่อใบ
ก็เกิน80ขึ้นมาแล้ว
ถ้าไม่ยอมจ่ายทำไง จัดส่งถึงบ้าน50 บาทเสียเงินอีก
อา
อ้าวแล้วถ้าจะซื้อสลาก80 บาทมันก็เหมือนเป๋าตังซื้อ80เขาก็ยังขายได้เลยไม่ต้องเสียค่าเก็บ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้บอกว่าไม่ได้ฮะ ก็เท่ากับว่ากึ่งบังคับไง DSI เนี่ยก็เลยบอกว่าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะผิดกฎหมายอะนะแต่คนที่ต้องดำเนินการเนี่ย DSI ไม่มีอำนาจ
ค่ะ
เพราะมันยังไม่มีกรณีเข้าข่ายฟอกเงิน ไม่มีความผิดมูลฐานเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ปรากฏ
ค่ะ
ไม่มีหลักฐาน แต่ตอนนี้ที่น่าจะเข้าข่ายคือขายแพง กว่ากฎหมายกำหนดต้องเป็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปดำเนินการ
ค่ะ
ต้องเป็นตำรวจไปดำเนินการ
อืม
นะ ถ้าท่านผู้ชมไปซื้อในลอตเตอรี่พลัสเนี่ย ที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ฮะ นะ รางวัลสูงสุดนะถ้าเกิดซื้อ1ใบ นะ รางวัลสูงสุดคือ6ล้านบาทด้านซ้ายนะอันนี้คือทดลองซื้อ1ใบ ราคาสลาก80บาทเขาพยายามแยกเป็นค่าลอตเตอรี่80บาทแล้วก็รายการให้บริการ นะ อีก25บาทค่าเช่าพื้นที่จัดเก็บเห็นไหมฮะ
ค่ะ
รวมเป็น105บาทนะซื้อ1ใบ
อา
ส่วนด้านขวาเนี่ย ซื้อ7ใบ ก็อ้างว่าลอตเตอรี่ใบละ80บาทนะแต่ค่าเช่าพื้นที่เก็บช่องละ25บาท
ค่ะ อ๋อ
แล้ว7ช่องต้องเช่า 7ช่อง
7 ช่อง ก็คูณไป25คูณ 7
มันก็เหมือนบังคับเพิ่มอีก ใบละ25นั่นแหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาเฉลี่ยเนี่ยจึงเป็นฉบับละ105บาทอะไม่ว่าจะซื้อกี่ใบ
อืม ค่ะ
เพราะมันต้องเสียค่าเช่าอะบังคับเสีย ถูกไหมฮะเพราะถ้าไม่ยอมก็ซื้อไม่ได้ไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต่างอะไรกับสมัยกองสลากพลัส ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มกองสลากพลัสก่อนหน้านี้ที่มีปัญหา
ค่ะ
ซึ่งถ้าเทียบกับเป๋าตังค์สมัยกองสลากพลัส ก็เรียกเก็บค่าบริการ นะ20 บาทต่อใบ
อา
แล้วอ้างว่าคิดแวตแล้วด้วยนะค่าบริการนั่นนะ นี่20 บาทต่อใบแต่แอปเป๋าตังค์ไม่เห็นต้องเสียอะไรเลย
ก็80บาทถ้วน
นะแล้วแบบนี้มันจึงไม่ผิดกฎหมายไง นะ แล้วที่สำคัญ กองสลากพลัสตอนนั้นเนี่ยไปกว้านซื้อมาจากในตลาดมืดแล้วปัจจุบันนี้กองสลากพลัสไม่มีแล้ว
ค่ะ
เพราะถูกศาลสั่งปิดไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ปิดชั่วคราวนะศาลสั่งปิดไปแล้วมีคำสั่งปิดไปแล้ว
ค่ะ
นะ ศาลสั่งปิดเว็บกองสลากพลัส อันนี้ในแบนเนอร์ข่าวของสื่อมวลชนออนไลน์ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ศาลสั่งปิดเว็บกองสลากพลัสนะปิดเว็บกองสลากพลัสศาลชี้ข้ออ้างส่วนเกินราคาฟังไม่ขึ้น
อืม
ศาลสั่งปิดเว็บไซต์กองสลากพลัสนะ เหตุผลก็คือ ศาลอาญามีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวห้ามจำหน่ายก่อนหน้านั้น นะแล้วก็ปิดชั่วคราวไปแล้ว แต่หลังจากนั้นศาลพิจารณาคดีเสร็จสิ้นแล้วมีคำสั่งปิดถาวร
อืม
โดยบอกว่า ข้ออ้างของบริษัทที่อ้างว่าส่วนเกินจากราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลคือค่าบริการเนี่ยฟังไม่ขึ้น การขายสลากในราคาเกินกว่ากฎหมายกำหนดขัดกฎหมายแล้วขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนจึงมีคำสั่งให้ระงับการทำให้แพร่หลายหรือลบข้อมูลคอมพิวเตอร์ดังกล่าวออกจากสารระบบ ศาลสั่งปิดเว็บกองสลากพลัส เป็นไปตามคำขอของกระทรวงดีสั่งเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมปี 66 ปีที่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ 1 พฤษภาคม 66 กำลังจะ 1 ปีพอดีแล้วปรากฏว่าปัจจุบันนี้กองสลากพลัสไม่มีแล้ว
ค่ะ
นะคุณน็อตสลากพลัสไม่มีแล้ว
อืม
แต่เปลี่ยนมาเป็นน็อตลอตเตอรี่พลัส
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ
แต่ว่าคนเดิมยังอยู่
แล้วก็ เจ้าของเป็นใครเนี่ยเราไม่ทราบสำหรับลอตเตอรี่พลัส
ค่ะ
แต่คุณน็อตเนี่ยออกหน้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะจะมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือจะมีบทบาทอะไรอย่างอื่นเราไม่ทราบ
ค่ะ
เส้นทางการเงินเอาเงินจากไหนมาทำบ้างยังรอการตรวจสอบติดตามได้ที่ท็อปนิวหลังจากนี้
ค่ะ
ยังปล่อยให้ทำแบบนี้ได้อย่างไร แล้วก็มีการประกาศด้วยนะ ระดมเงินใครอยากที่จะมาลงทุนมีผลตอบแทนให้เท่านั้นเท่านี้ สำหรับลอตเตอรี่พลัสนะ
ค่ะ
เหมือนกับสมัยกองสลากพลัสเลย
ใช่
แล้วเงินจากไหนจะไหลมาบ้างทีนี้จะมีสีเทาไหมนะ เพราะว่าสมัยลอตเตอรี่พลัสสมัยกองสลากพลัสเนี่ยจนกระทั่งเป็นคดีฟอกเงินไง
กองสลาก
เพราะฉะนั้นลอตเตอรี่พลัสเนี่ยเข้าอีหลอบเดิมอีกหรือเปล่า แล้วมีดารามีนักร้องมาช่วยโปรโมทอีก นะแล้วก็ สลากเอามาจากไหน ในสมัยลอตเตอรี่พลัสเนี่ยบางงวด
สมัยกองสลากพลัส
อ้างว่า สมัยกองสลากพลัสเนี่ย
เออ
อ้างว่างวดหนึ่งเนี่ยขายไปได้เนี่ยหลายล้านใบหลายล้านฉบับ
เออไปรวบรวมมาได้
ปัจจุบันนี้ลอตเตอรี่พลัสเนี่ย เท่าที่มีการเปิดเผยนะเจ้าตัวโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่า บางงวดมีทั้งหมดเกือบ1 ล้าน ธุรกรรมที่สั่งเป็นธุรกรรมเข้ามา
อืม
ธุรกรรมหนึ่งซื้อกี่ใบลองคิดดูสิ
ไม่จำกัดใช่ไหมคะ
ไม่จำกัดแต่ละธุรกรรมเช่นอย่างเมื่อกี้เราซื้อไปคูณ7อ่ะ
ค่ะ
บางคนก็ซื้อเป็น30ใบก็มี เพราะฉะนั้นยอดขายแต่ละงวดมหาศาลมากเงินสะพัดมาก แล้วไปเอาสลากมาจากไหน
อืม
แล้วเอามาขายบวกค่าบริการอย่างที่อ้างเลยนะผิดกฎหมายหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วถ้าผิดกฎหมายปล่อยไปได้ยังไง
เพราะกองสลากพลัสที่ถูกสั่งปิดก็แบบนี้เลย
ก็แบบคล้ายๆแบบนี้
ค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทำอะไรอยู่ตอนนี้ ตำรวจทำอะไรอยู่คุ้มครองผู้บริโภคทำอะไรอยู่ ถ้ายังไม่ทำอะไรน่าจะมีคนโดน157เร็วๆนี้แล้วอันนี้ชัดเจนด้วย
ค่ะ
นะฮะ รอดูติดตามได้ฮะอันนี้ฉลองวันหวยออกนะ
ใช่
แล้ว ลอตเตอรี่พลัสจะเดินตามรอยกองสลากพลัสหรือไม่
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตาม
ค่ะเพราะนี่เราก็พยายามที่จะพูดถึงนะว่าในแง่ประโยชน์ของผู้บริโภคนะ
นะ
แทนที่จะได้ 80 บาท แล้วได้เงินรางวัลสมมติคุณถูกคุณก็จะได้เต็มๆ
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่มาซื้อที่บวกเกินราคาแบบนี้เนี่ยคุณก็เสียเปรียบนะ
แล้วก็ ทำไมเขาถึงมาซื้อล่ะ
ค่ะ
เพราะคุณใช้ การตลาดไง
เออ
การตลาดจูงใจไงการโฆษณาชวนเชื่อไง
ใช่
ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยทำไม่ได้
เรายิ่งบอกว่า โอ้ซื้อกับเรานี่มีโอกาสถูกเยอะนะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่ทุกใบทุกงวดเขาพูดเลยนะ
เออ
และสิ่งที่ทำมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสเต็ปหลังจากนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตาม
ค่ะ
ถ้าไม่มีใครทำอะไรจะมีคนไปร้อง157แน่นอน ในยุคที่แล้ว รัฐบาลเขาก็ยังไม่นิ่งดูดายนะเขายังเข้าไปตรวจสอบนะ
อืม
แล้วรัฐบาลชุดนี้ จะปล่อยเกียร์ว่างตามสบายเลยพี่
อืม ค่ะ
คือถ้าจะทำอย่างนั้นนะผมแนะนำ เปิดประมูลเลย เอกชนรายไหนสนใจจะทำสัมปทานหวยยกให้เอกชนทำไปเลย
อืม
หลวงจะได้เงินเยอะกว่านี้อีก
ค่ะ
นะเพราะนี่ส่วนเกินที่เขาไปขายเกิน80 บาทนะ ส่วนเกินมันมหาศาลนะ เดือนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านน่ะ
ค่ะ
ปีหนึ่งเท่าไหร่คูณ12เข้าไป หลายหมื่นล้านครึ่งแสนล้านน่ะ สู้เอาส่วนนี้เปิดประมูลเอกชนไปเลยแล้วเอาเงินเข้าหลวง
เออ เปิดกว้างไปเลยนะคะ ใช่
แต่การปล่อยอย่างนี้เท่ากับเอื้อประโยชน์แก่เอกชนรายหนึ่งรายใดหรือไม่
อืม
ขาข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ในคุกอะ
ใช่ เพราะไหนๆรัฐบาลชุดนี้ก็พูดถึงคาสิโนใช่ไหมคะ
นะ
Entertainment Complex ไงนะคะที่พูดถึงเรื่องเม็ดเงินต่างๆ
ครับ แต่อันนี้คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ถ้าไม่ทำอะไร
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ